สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับการรีวิวสินค้าจากร้าน Hwrally ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีคีย์บอร์ดมาแนะนำให้รู้จักกัน คือเจ้าตัว Tsunami MK หกแปด นะคะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ถ้าสังเกตนะจะเห็นว่ามันมีปุ่มขึ้นมาด้านข้างเห็นปะ ซึ่งก็คือเพิ่มมาจาก MK หกหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเขาเรียกอะไร จะบอกว่ามันเป็นเหมือนร่างพัฒนาเนาะ เพราะว่าหลายๆคนมีปัญหาคือ MK หกหนึ่ง มันจะมีแค่นี้ อ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยด้านข้างก็คือไม่มี เออ แล้วก็ตัวปุ่มลูกศรนะมันก็จะไปซ้อนทับอยู่กับตัวอักษรต่างๆ แต่อันนี้คือมีปุ่มลูกศรมาให้ด้วยนะคะ ก็จะใช้งานง่ายขึ้น สะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็มี Page Up Page Down มาให้ มีปุ่ม Delete มาให้ มีปุ่ม ไอ เอ็น เอส มาให้ ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยมันจะไปซ้อนทับกันอยู่แบบแค่มุมเนี้ยนิดเดียว เออ ซึ่งบางคนก็ใช้งานไม่สะดวก รวมถึงตัวเราเองด้วย เออ เราเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้ว MK หกแปด ออกมาคือตอบโจทย์กว่านิดนึงตรงที่ ถ้าเกิดใครต้องการใช้ปุ่มโซนเนี้ย พวกลูกศร พวกแบบ delete พวก page up page down อะไรเงี้ย ก็คือแบบ ก็คือโอเคตัวนี้แบบเลิศกว่านะ อ่ะ สำหรับตัวนี้เดี๋ยวขายก่อนเลยละกัน ตัวนี้นะคะมีสามสวิตช์ให้เลือกนะคะ ก็จะมี Blue Switch นะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ให้นิดนึงนะ อ่ะ มี Blue Switch นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ Red Switch กับ Brown Switch นะคะ ราคาเท่ากัน หกร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะมีสองสี เดี๋ยวขึ้นรูปให้อีกนิดนึงด้วยเหมือนกันนะ เรื่องสีนะคะ ก็สีจะมี Cement Grey แล้วก็ Graphite Grey นะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ถ้าไม่ซีเรียสนะ จะบอกว่า เอ่อ มันคล้ายกันมาก อ่ะ แต่ว่าถ้าเอาแบบชิวๆก็คือสีเทาอ่อนกับเทาเข้มละกันเรียกอย่างนี้ง่ายๆนะ เอ่อ ตัวที่เอามานี่คือ มันคือเทาอ่อนหรือเทาเข้มหรอ เข้ม อ๋อโอเค อ่ะ ตัวเนี้ยคือตัวเทาเข้ม ซึ่งก็คือกูก็ดูไม่ออก เออ <laughs> ก็คือแยกไม่ออก คือถ้าไม่ดูที่กล่องก็คือบอกตรงๆแยกไม่ออก ใดๆ คือถ้า เอ่อ เทาอ่อนหมด เทาเข้ม เทาเข้มมีก็คือเอาเทาเข้มไปเหอะ อะไรอย่างเงี้ย เออ สามารถแบบทายแทนกันได้ ตัวนี้ใกล้เคียงกันมากนะ อ่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มีอย่างที่บอกก็คือมีทั้งหมดสามสี เดี๋ยวกดโฟกัสให้นิดนึงค่ะ อ่ะ มีสาม ไม่ใช่สามสี มีสองสี สามสวิชนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นสี เอ้ย เป็น เป็นสีเทาเข้ม brown switch เนาะ จริงๆแล้วจะบอกว่า ตอนแรกนึกว่า red แต่พอกด เอ้ย เมื่อกี้แกะ ลองแกะดู เออ มันเป็น brown อ่ะ นี่คือ brown switch นะคะ ซึ่ง brown switch อะ มันจะให้ feel แบบ เอ่อ เหมือนกับ red แล้วก็เหมือนกับ blue นางแบบเป็นลูกครึ่งเว้ย แบบว่าก็ยังดัง อ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบดังลั่นแบบว่าบ้านแตกแบบแบบบูอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ามันนุ่มมือเหมือน Red เออ อธิบายลำบากมากเลยอะเบา รู้สึกว่าแบบมันละล่ำละลักอะยังไงวะ <laughs> อ่ะ ต่อสำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้คือ Brown Switch นะ เออ ตัวนี้เดี๋ยวเราขอขอรีวิวสวิตช์เลยดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวหมดไฟเอาทีหลังละกัน เดี๋ยวหมดไฟ เดี๋ยวเรายาวหมดไฟทีเดียว อันนี้ขอสวิตช์ก่อน รบกวนช่วยตั้งคีย์บอร์ดให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวแบบน้องไหลอีก น้องไหลหล่น อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอแกะนิดนึง อันนี้คือ Red Switch นะคะ Red Switch ก็จะหน้าตาแบบนี้ อ่ะ สีแดงฉูดฉาดบาดใจแบบนี้นะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าสวิชจะเป็นโอเตมุเนาะ อ่า เป็นสวิชโอเตมุด้วยนะคะ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับ Blue Switch นะ แล้วก็ เอ่อ Brown Switch กับ Red Switch จะ หกร้อยหกสิบเก้า บาท จะบอกว่าคุ้มมากอีกแล้ว อ่ะ มีอะไรไม่คุ้มบ้างที่นี่ ไม่มี เพราะว่าเราเลือกมาให้แล้ว อันนี้คือ Red จะนิ่ม นุ่มมือ อ่ะเนี่ยลองลองกดลอง ลองจะเห็นว่าแบบ ชัดเจนว่าแบบมันนิ่มกว่า นิ่มกว่า Brown แล้วก็นิ่มกว่า Blue เยอะมาก อันนี้คือ Red Switch ส่วนตัวเราใช้ Red Switch อยู่ เพราะว่าเราทำงานกับผู้คนมากมาย แล้วก็จะอยู่กันไม่ได้ ถ้าเกิดเป็น Blue Switch เพราะว่ามันเสียงดังเวอร์วังมาก แต่ถ้าเป็นเกมเมอร์มันก็ต้องอารมณ์จ้ะ อ่ะ ถ้าเป็นเกมเมอร์มันก็ต้องเป็น Blue Switch ใช่ไหม เพราะว่ามันลั่นไง มันสะใจ มันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันได้อารมณ์ใช่ปะเออ อ่ะ อันนี้คือ Blue Switch ไม่ดังตรงไหน เอาปากกามาวง หูจะดับ อ่ะ เนี่ย มันจะมีสองจังหวะ เราก็ดังหลังจากที่เราไปดูสวิตช์กันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูโหมดไฟกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะ ตัว MK-68 เขาจะให้สายมาแบบนี้นะคะ สายเสียบเขาจะเป็น ยู เอส บี Type C แบบนี้เนาะ อ่ะ สำหรับ ยู เอส บี Type C นะคะ ข้อดีของเขาก็คือถ้าเกิดเราทำสายหาย เราสามารถไปซื้อที่เซเว่นได้ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดเราจะเอาคีย์บอร์ดออกไปใช้งานได้ข้างนอกบ้าน เออ เราก็สามารถที่จะดึงสายออก แล้วก็ค่อยเอาไปเสียบตอนที่เราใช้งาน ไม่ต้องกลัวสายขาดในอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ โอเค สำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโหมดไฟกันอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโหมดไฟกันนะคะ สำหรับตัว MK-68 เวลาปรับโหมดไฟจะเป็น เอฟ เอ็น นะคะ แล้วก็ ไอ เอ็น เอส ตรงนี้นะ ทั้งหมด สิบเก้า โหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องไม่ต้องกดปุ่มอื่นเลย ก็คือ เอฟ เอ็น กับ ไอ เอ็น เอส แค่นั้นเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวหลายคนจะงงว่าทำไมปุ่ม Cap Lock ติดตลอดเวลา คือ Cap Lock นะคะ มันเป็นไฟแสดงสถานะนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ Cap Lock อยู่ไฟก็จะติด ถ้าเราไม่ใช้ไฟมันก็จะดับแบบนี้นะคะ โอเค ทั้งหมด สิบเก้า โหมดนะคะ ที่ตัวนี้สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับเพิ่ม เอ่อ ลด ลดความสว่างไฟได้นะคะ เวลาปิดไฟก็กด เอฟ เอ็น แล้วก็ลูกศรลงเนาะ ถ้าเกิดว่าปรับให้ ให้มีไฟก็จะกด เอฟ เอ็น ปุ่มลูกศรขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มระดับความสว่างได้ สาม ระดับนะคะ แล้วก็เพิ่ม ไม่ใช่เพิ่ม ปรับความเร็วของ ของเวลาไฟวิ่งได้ นี่ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ถ้าเกิด เอฟ เอ็น นะคะ แล้วก็ลูกศรขวา คือจะปรับให้มันเร็วขึ้น อันนี้ถ้าเกิด เอฟ เอ็น ลูกศรซ้าย ไฟก็จะสโลว์ช้าลงนะคะ แบบนี้ โอเค อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Tsunami MK68 มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Hwrally นะคะ ทุกช่องทางการจำหน่ายของเรานะคะ ราคาที่ถูกที่สุดก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าตัวนี้หน้าเว็บเราจะมีลด สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่กดสั่งหน้าเว็บไซต์ก็จะมีลดให้เลยอัตโนมัติ สามเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องไปเก็บโค้งเก็บโค้ดอะไรนะคะ คือมันเด้งโค้ดขึ้นมาให้เลยตอนที่เข้าหน้าเว็บไซต์เนาะ แล้วก็ Facebook นะคะ Shopee LAZADA นะคะ แล้วก็ตอนนี้มี TikTok Shop ด้วยนะ ยังไงฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน YouTube ให้ แล้วก็อย่าลืมกด Follow TikTok เราด้วยนะคะ ยังไงคลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ